เมนูช่วงสิ้นเดือนก็คงหนีไม่พ้นเมนูไข่นะคะทุกคน วันนี้จะมาพาทำเมนูต้มยำไข่น้ำค่ะ อย่างแรกเลยไปเก็บผักข้างบ้านก่อนนะคะ เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะมาทำไข่เจียวกันเลย เราจะใช้ไข่ทั้งหมด 4 ใบนะคะ เราจะปรุงรสด้วยซอสน้ำมันหอยนะคะ แล้วเราก็จะตีไข่ให้เข้ากันนะคะ เราจะเจียวไข่ในหม้อนะคะ เพื่อให้ไข่ฟูและมีความหนานุ่มค่ะ เห็นไหมคะ ไข่เจียวของเราน่าทานไหมคะ เมื่อไข่สุกเหลืองแล้ว เราก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นไข่เจียวของเราเป็นชิ้นๆพอดีคำนะคะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ หนานุ่มเลยค่ะ เตรียมต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่คนอร์ 1 ก้อน ใส่ใบมะกรูดแล้วก็หอมแดงทุบนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วใส่ไข่ของเราลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกขี้หนูทุบลงไปนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ ตอนนี้หอมมาก หิวข้าวแล้วค่ะ ตอนนี้ต้มยำของเรากำลังเดือดแล้วก็หอมมากเลยนะคะ ใส่ใบกะเพราของเราลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ปรุงรสด้วยมะนาวแซ่บจี๊ดจ๊าด ใดๆคือน่าทานมาก ยิ่งทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เมนูนี้รับรองข้าวหมดหม้อแน่เลยค่ะ อย่าลืมลองไปทำทานกันดูนะคะ